ตื่นแต่เช้าละกบเขียดแซวแซวล้างหน้าสีแขวแบกบักจกลงนา มีสวนหน่อยหน่อยเก็บผักเต็มกะตาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่สารเคมี หอมไอดินนะหอมกลิ่นรวงข้าวในหลวงพาเราทำเกษตรอินทรีย์เจือจานจ่ายแจกละขายแต่พอดีความรู้ใครมีก็เผื่อแผ่แบ่งปัน ต้นทุนบ่สูงแต่ภูมิปัญญาบ่ต่ำถึงตากแดดตัวดำแต่ใจช่ำรอยยิ้มพืชผลพอเพียงได้พึ่งอยู่พึ่งกินบ่มีเงินก็บ่ดิ้นบ่อดตายเด้อสู่ บ่งึดบ่งึดไผสิรวยก็สร้างเขาให้หน้าน้ำเขาละซ้ำนี่ก็พออยู่เงินคำกำแก้วละเบิดแล้วก็จูลูมันสิเอาหยังมาสู่กับแนวอยากแนวกิน ข่อยเงินบ่หลายแต่บ่อึดอยากอึดกิน
อ้าวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาจาก ช่องคนกับป่า
แต่บ่อึด
วันนี้มาเยี่ยมเยียนชมสวนหรือว่าโคกหนองนาโมเดล ในรูปแบบของ ตามใจเนาะตามใจชอบที่ขุดไว้
ค่ะ
ที่นี่เขาเรียกที่ไหนครับนี่
ที่นี่บ้านนกยูงเงินค่ะ
ครับ
ตำบลห้วยตุ๊กชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับชื่ออะไรเนาะครับนี่
ชื่อน้อยค่ะ
น้อยนามสกุลอะไรล่ะ
ชื่อน้อยค่ะชื่อจริงรัตนาพรราภาพรค่ะ
อ๋อครับอยู่บ้านนกยุงทองเอ้ยนกยุงเงิน
นกยูงเงินค่ะบ้านนกยูงเงินค่ะ
เขตนี้เป็นเขตอำเภอ
ภูสิงห์ค่ะ
ภูสิงห์เนาะที่รอยต่อเขตกับอำเภอขุขันธ์ตรงบ้านนกยุงตรงแยกทางเข้า
ค่ะ
รอยต่อขุขันธ์ ผมเห็นลงเฟซ ก็เลยอยากมาดูว่ามันรกขนาดไหน <laughs> คนชอบต้นไม้แล้วก็ชอบแบบโคกหนองนาเนาะ ว่ามันรกขนาดไหนเห็นเขาว่ามันรกมากไม่อยากให้มาดูเลยผมก็เลยชอบคนทำแบบนี้แหละรกๆนี่แหละดี เพราะว่าถ่ายทำเสร็จก็จะได้บางทีจะได้ตัดหญ้าให้มันสวยๆหน่อย
ค่ะ
<laughs> อ่ะพาชมสวนได้ไหมวันนี้หรือเรียกอะไรสวนหรือเรียกโคกหนองนาหรือเรียกอะไร
เรียกสวนค่ะ
เรียกสวน
ถ้าเป็น
ชื่อมีชื่อไหม
ยังไม่ได้ตั้งค่ะกำลังคิดนานมากค่ะ
ครับ <laughs> เอานอนคิดอีกสักวันสองวันเนาะ สวนน้อยก็แล้วกัน ครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องมิตรสายเขียวนะครับมีการปลูกต้นไม้ริมขอบสระเหมือนเช่นกับพี่น้องทุกท่านนะครับแต่ว่าวันนี้ เขาบอกว่าเป็นการขุดที่ทรหดอดทนในการขุดแล้วก็การปลูกมากเป็นยังไงเดี๋ยวฟังจากปากเจ้าของสวนนะครับ ขุดโอ้ยสระบ่อนี้สระลูกนี้นี่ขุดมาได้กี่ปีครับได้กี่ปีและต้นไม้ปลูกนานยัง
ขุด ค่ะก็คือขุดสระตอน
นี่กล้อง
วันที่ 7มิถุนายนค่ะ2565
ครับ
จากนั้นก็ เริ่มปลูกต้นไม้ตามมาเรื่อยๆค่ะ ต้นไหนที่โตก็ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
ครับ
ต้นไม้ที่เล็กๆก็ทยอยตามปลูกตามมาเรื่อยๆอะค่ะ
ปลูกต้นไม้นี่คือเป็นไม้ป่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ เน้นไม้ป่าค่ะ
ไม้ป่าไม้ที่ว่าเป็นร่มเงาและว่าไม้ทางเศรษฐกิจด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็คือ ความชอบตัวเองนะคะ ก็จะเน้นไม้ป่า เพราะว่า เราไม่ได้มีเวลามาทุกวันใช่ไหมคะ ไม้ป่ามันจะโตง่าย
ครับ
ดูแลง่าย
ครับ
ค่ะ
ก็คือทีแรกนี่ปลูกแบบมีระบบน้ำไหมครับหรือยังไง
ไม่มีค่ะ การปลูกตอนแรกก็คือใช้ถังนะคะ
ทางแบบไหนครับ
ถัง ถังสีอะไรอย่างนี้ค่ะ ตักขึ้นมารดค่ะ
อ๋อหิ้ว
ใช่ค่ะหิ้ว
ใช้ระบบหิ้ว
ใช่ค่ะ
หิ้วนี่หมายถึงว่าหิ้วรถทุกต้นเลยยังไง
ค่ะรดทุกต้นเลยค่ะหิ้วรดทุกต้น เพราะว่าเริ่มแรกปลูกต้นไม้แค่ไม่ถึง200ต้น
ครับ
ก็เลยแบบว่าง่าย
ครับ
ตัวเองก็สามารถอยู่มีก็คือทำได้
ครับ
แต่พอตอนนี้เริ่มปลูกเยอะแล้ว ก็เลย มาติดตั้งระบบน้ำ
ส่วนมากเป็นต้นไม้แบบไหนครับชนิดไหนบ้างที่ปลูกตรงนี้
ก็จะมีไม้ป่าค่ะ
ไม่เป็นไม้แบบว่าไม้ไหนยางนาไม้พยุงไม้อะไรไหมหรือว่าเป็นสักเป็นอะไรงี้ส่วนมากจะหรือปนกันเลย
ค่ะหลากหลายค่ะ
ผสมกันไปเลย
ใช่ค่ะ ปลูกหลากหลาย เราจะได้รู้ว่าพื้นที่ของเราเหมาะกับ ต้นไม้ชนิดไหนอะค่ะ
ครับ ขุดครั้งแรกนี่ขึ้นมานี่ใช้ระบบแบบไหนที่ว่าคลุมดินอะไรไหมมีพี่เลี้ยงไหม
ค่ะ มีค่ะก็คือใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ
ครับ
ก็คือปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้ แล้วก็ เอาฟางนะคะมาห่มดินค่ะ ก็คือรักษาหน้าดินให้มันมีความชุ่มชื้นนะคะ
ครับเห็นดินแบบนี้นี่ได้แยกหน้าดินไหมครับตอนขุดหรือยังไง
ค่ะแล้วก็ ไม่ได้แยกค่ะ
ไม่ได้แยกแบบ
ค่ะ
ก็คือก้นสระก็คือก้นสระตรงไหนโดน ไอ้ที่ดินสวยๆหน่อยก็ต้นไม้ก็โตเร็วงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อถามหน่อยเป็นงบประมาณส่วนตัวหรือว่างบของพชหรืองบใครนี่งบยังไง
งบตัวเองเลยค่ะ ก็คือตัวเองเนี่ยไม่ได้มีฐานะรวยนะคะที่ใช้งบตัวเองเพราะว่า
ครับ
ก็คือเราได้ งบ ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะของปี64-65
หมายถึงว่างบช่วยเหลือที่รัฐบาล
ใช่ค่ะ
เขาให้นั้นบอก
ใช่ค่ะ ก็คือ
อ๋อครับ
ส่วนต่างราคาข้าว
ครับ
ค่ะ ก็คือตรงปีที่ปี64-65มันมีส่วนต่างราคาข้าวค่ะ ก็ได้งบตรงนั้นนะคะ แล้วก็ มาทำมาขุด โคกหนองนาตรงนี้ค่ะ
ครับก็ใช้งบไปประมาณเท่าไหร่กี่บาท
งบในการขุดโครงสร้าง50,000ค่ะ
ครับ50,000นี้เป็นงบเป็นเงินจากส่วนต่างของรัฐบาลหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนต่างของรัฐบาล
โอ้ได้เยอะเนาะแสดงว่าปีอะไรปี 6465ครับ
64-65 ใช่ค่ะ
ก็เป็นไม่ใช่ว่าเรามีเงินตัวเองสะสมหรือเงินจากการทำงานหรืออะไร
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือตัวเองน่ะกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ยังไม่มีรายได้ ก็คือแฟนยังทำงานอยู่กรุงเทพ
เอาเท้าความเดิมหน่อยแต่ก่อนทำงานอยู่ที่ไหนครับ
ก็ก่อนที่จะกลับมาอยู่บ้านก็ทำงานอยู่กรุงเทพค่ะ
ครับ
ทำเกี่ยวกับเอกสารเป็นเลขานุการนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ ที่หันเหกลับมาอยู่บ้านเพราะว่า ก็คือเรามีลูก
ครับ
แล้วทีนี้เราก็อยาก กลับมาอยู่กับลูกใช่ไหมคะคือเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงลูกอยู่กรุงเทพได้เพราะว่าชีวิตกรุงเทพมันก็อย่างที่เห็นกันนะคะว่ามันก็แออัดผู้คนเยอะอะไรเงี้ยมลพิษเยอะเราก็อยากให้เขามาอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วทีนี้พอเอาลูกมาฝากกับแม่ รู้สึกว่า จะเป็นภาระให้แม่
ก็คือคล้ายๆกับว่า เอาภาระมันทิ้งไว้ให้แม่แม่ก็แก่แล้วอย่างนี้
ใช่ค่ะ แม่ก็แก่แล้วก็แม่ก็แก่แล้วก็เป็นโรคเป็นอะไรด้วยอะค่ะ
ครับน้อยคนนะที่จะคิดแบบนี้
ค่ะ
บางคนคิดว่าไปหาตังค์อย่างเดียวส่งมาให้แม่ให้ลูกอยู่บ้าน ไม่คิดว่าแม่เอาลูกตัวเองเอาหลานนี่หนักเหนื่อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะแต่ว่าพ่อแม่ก็ไม่อยากให้กลับนะคะแต่ว่าตัวเองก็คือ
<laughs> บอก
อยาก ก็คืออยากอย่างน้อยเรากลับมาดูลูกด้วยได้ดูพ่อแม่ด้วย
ครับ
ค่ะประมาณนี้
ก็คือได้สองเด้ง
ใช่
ทีนี้ก็เลยมีความคิด ชอบในทางแนวนี้ก็คือได้มาจากไหนจากความคิดแบบไหน
ค่ะก็คือ เราก็ตอนอยู่กรุงเทพเราก็ วางแผนแล้วว่าเราจะกลับมาอยู่บ้านแต่เราไม่รู้ว่าเราชอบอะไร เราจะมีรายได้จากทางไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เลย
ครับ
ไป อบรม ของ ศูนย์ฝึกอาชีพของกทมของจตุจักร ทำใช่ค่ะก็คือก็ยัง
ตอนนั้นอยู่กรุงเทพใช่ไหมที่ไปอบรม อ๋อ
ค้นหาตัวเองเนาะว่าจะชอบแบบไหนอะไรเงี้ยจน วันหนึ่งได้ดูรายการหอมแผ่นดินนะคะแล้วก็ เห็นที่เขาบอกว่า พิพิธภัณฑ์การเกษตรเปิดอบรมนั่นนี่อะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยลองมาดูแรกๆก็ไม่ได้เปิดใจนะคะ
ครับ
ก็คือเอ๊ะ การเกษตรเราก็ทำมาตั้งแต่เด็กเนาะมันร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย
ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ
ใช่ค่ะคือมันร้อนมากมันเหนื่อยมากคือพ่อแม่พาทำนาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ พอได้ไปที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเราก็ค่อยๆซึมซับอะค่ะ ว่า
แสดงว่าไปบ่อยๆใช่ไหม
ไปประมาณ3 ปีค่ะเสาร์อาทิตย์ก็คือพิพิธภัณฑ์การเกษตร
ผมหมายถึงว่าเสาร์อาทิตย์เขาจัด
ใช่ค่ะ
แต่เรามีเวลาเสาร์อาทิตย์เราก็ไปเป็นครั้งเป็นคราวหรือว่าไปทุกอาทิตย์
ก็คือพิพิธภัณฑ์การเกษตรเขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์ต้นเดือน
อ๋อครับ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์แรกของเดือน
ใช่ค่ะแล้วก็เปิดอบรม
อ๋อ
มี ปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
มาให้ความรู้จนกระทั่ง ด็อกเตอร์ค่ะก็คือเราก็ฟังมุมมองแต่ละคนนะคะเราก็ได้แนวคิดขึ้นมาค่ะ
เป็นจุดประกาย
ใช่ค่ะ
ที่ให้เราคิดว่าอยากกลับมาบ้านมาทำแบบนี้
ใช่ค่ะได้จุดประกายขึ้นมาว่าเราต้องมาทำแบบนี้นะ
ครับแล้วตัดสินใจ ตอนนั้นอยู่กับแฟนไหมอยู่กับแฟนอยู่กรุงเทพอยู่ด้วยกันสองคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ด้วยกันสองคนคนละที่ค่ะแต่ว่า
ทำงานที่เดียวกัน แล้วที่
ค่ะก็คุยกันนั่นแหละว่าเอออย่างน้อยก็ต้องกลับมาสักคน
ครับ
เพื่อ มาปลูกปูพื้นฐานไว้ก่อน
มาปรับปรุงโครงสร้างไว้
ใช่ค่ะ
ก็คือกลับมาทำรอมั้งเถอะคนที่อยู่ทางนู้นก็ส่งเงินมาให้เพื่อเลี้ยงดูลูกแม่แล้วก็มาดูสวนด้วยอะไรด้วยปรับปรุงไปเรื่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้นี่ก็คือเห็นระบบน้ำมันเปลี่ยนแปลง จากระบบหาบกับหิ้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีก๊อกน้ำแล้ว
มีแล้วค่ะเพิ่ง ติดตั้งเสร็จ2 วันที่แล้วค่ะ
อ๋อครับพอดีแฟนกลับบ้านมาแฟน
ค่ะช่วงเทศกาลแฟนก็จะกลับแล้วเขาก็จะมาช่วยติดตั้งนี่ติดตั้งระบบน้ำให้
อ๋อ ครับนี่แหละก็ว่าทำแล้วสบายไปหน้า
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าไม่ใช่หรอกมันเหนื่อยเราก็หาเรื่องที่จะให้สบายไปหน้าก็คืออำนวยความสะดวกให้เรากับสวนเพราะว่าสวนเราต้องการน้ำ
ใช่ค่ะก็คือ ค่ะ
คือหน้าแล้งมันแล้งมันน่ากลัวนะครับน่ากลัวมากถ้าทำเกษตรไม่มีระบบน้ำนี่ตายนะครับไม่รอด
ค่ะ
คนกับต้นไม้จะตายพร้อมกันหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทางอีสานร้อนมาก <laughs> เอาพาไปดูโซนนี้นะครับ พาไปดูโซนที่อ๋อเดี๋ยวถามหน่อยตรงนี้เลี้ยงปลาบ่หรือยังไง
ค่ะก็
เลี้ยงปลา
เพิ่งเลี้ยงอะค่ะ
ปล่อยไปเยอะไหม
ประมาณ500-600 ตัวค่ะ
ในบ่อใหญ่นะไม่ใช่ในกระชังนะ
อ๋อในบ่อใหญ่ไม่ได้ปล่อยค่ะเป็นปลาธรรมชาติค่ะ
ในกระชังไม่ใช่หรอ ปลาธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ
เอาถ้าเกิดปลาธรรมชาติกระโดดเข้าข้างในเนี่ยเสร็จเลยแน่นอน <laughs> เอาไม่เป็นไรปล่อยธรรมชาติเลย ต้นไม้แถวนี้ผมดูๆแล้วเป็นต้นไม้หายากนะ ว่าไหม
ค่ะ
ก็ต้องแหวกหญ้าหา นี่หายากมากเลย ต้นไม้หายากครับเป็นมีต้นยางนานะครับเป็นหลัก ก็ต้นไม้หายาก บางต้นต้องแหวกหานะครับดูตรงนี้นะครับถ้าต้นเล็กๆเหมือนตัวนี้นี่หาไม่เจอเลยนี่ถ้าไม่มีหญ้านี่ถ้าไม่มี ต้นไม้นะครับเนาะ ก็เป็นการคลุมดินไปในตัวเพราะว่าถ้าเราตัดหญ้าออกหมดมันก็ต้นไม้จะแห้งนะครับมันจะแห้งเหมือนตัวนี้นะครับถ้าไม่คลุมนี่ ถ้าไม่เอาฟางมาคลุมนี่เสร็จเลยนะครับนี่ระบบน้ำไม่ถึง แต่ถ้ามันอยู่ป่าหญ้างั้นน่ะโอเคเนาะ ครับก็มาตรงนี้เป็นที่ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะเป็นสวนครัวเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ยังไม่ปลูกอะไรมากแต่บางที่ก็ปลูกไปแล้วบางต้นก็ปลูกไปแล้วก็เก็บไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย วันนี้มาดูสวนครัวด้วย ระบบน้ำนี่ก็คือใช้ระบบอะไรแผงโซลาร์เซลล์ป่ะครับเลย
ค่ะใช้โซลาร์เซลล์ค่ะ
ครับที่อยู่ข้างบนนั่นเนาะ
ค่ะ
งบประมาณหมดไปเยอะไหมครับ
ก็ ถ้าเป็นแผ่น แผงมันก็แผงละ3,500ค่ะ
ครับ
ไม่รวมปั๊มไดโวค่ะประมาณ20,000
เบ็ดเสร็จ20,000 3แผ่นใช่ไหม
ค่ะสามแผ่นกับ ไดโว
เดี๋ยวโวและตู้ควบคุมด้วยอะไรด้วย
ค่ะก็ประมาณ20,000กว่า
20,000 กว่า3แผ่นระบบนี้จะเป็นระบบที่ว่าระบบน้ำ ในสระเนาะ ดูดน้ำในสระหมายถึงว่าเป็นไดโวปั๊มจุ่ม
ค่ะ
ไม่ใช่ submerse
ใช่ค่ะ
ถ้า submerse จะแพงกว่านี้อยู่ ครับก็ใช้ได้ดี เดี๋ยวพาไปทางไหนต่อไปดู อะไรต้นไม้ทางไหนหรือว่าดูอะไร มีอะไรให้ดูวันนี้เยอะแยะนะครับแต่ว่าจะหายากหน่อยครับเพราะว่าหญ้ามันขึ้นคลุม บอกว่าสวนรกๆไม่เป็นไรนะครับรกก็เรามาดูไว้ก่อน ไม่แน่ปีหน้าหรือปีต่อไปเนาะ อาจจะโตอันนี้เพิ่งปีกับ6 เดือน ที่ขุดนะแต่ปลูกไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ต้นไม้ที่โตก็จะปลูกประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
ครับ
ริมริมเนี่ยค่ะ
จะเป็นพยุงประดูเนาะ
ค่ะก็จะสังเกตว่า พื้นที่เราเหมาะกับต้นไม้ประเภทไหน
แล้วสรุปแล้วตรงไหนดีกว่าไอ้ต้นไม้ต้นไหนโตดีกว่า
ริมนู้น
ไม่เป็นต้นอะไรครับ
พยุงค่ะ
พยุง
พี่ลองสังเกตดูนะคะ
ครับ
พยุงจะโตไวมาก
จะโตไวกว่าต้นอื่นเนาะเพราะพยุงนี่มันชอบดินแบบนี้แหละลูกรังหน่อยดินก้นสระมันก็ขึ้นได้นะพยุง
ใช่ค่ะ
แต่เราต้องตัดกิ่งเยอะๆหน่อยตัดกิ่งให้ออกให้เหลือน้อยๆมันถึงจะโต
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เป็นไรถ้าเราต้องการร่มเงาก็ปล่อยไปเลย แต่ให้ต้นมันสวยแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง นิดนึงอันนี้เล็กๆนี่ปลูกใหม่ป่ะครับ
ค่ะเพิ่งปลูกค่ะ
เพิ่งมาปลูกปีนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ก็ปลูกถี่พอได้เนาะเม็ดคูณเม็ดบ่
เก้าค่ะ
เก้า
ตามเก้าของเจ้าของตามเก้า
ไม่ใช่เม็ด <laughs> ถ้าเม็ดคูณเม็ดเนี่ยยังห่างอยู่ดิอันนี้เก้าเก้าหนึ่งขุดเลย เก้าแล้วหลุม
ค่ะก็จะทยอยเพิ่มมาอีกค่ะแต่ว่า
ครับ ได้ปลูกต้นผลไม้บ้างไหมครับ หมายถึงว่าผลไม้พวกฝรั่งพวกอะไรมะพร้าวอะไรริมคลองริมสระไม่ได้ปลูกหรอ
อันนี้ก็ปีกว่าแล้วนะคะพี่
บ่อ๋อมัน ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ได้แค่นี้
มันไม่ค่อยโตใส่ปุ๋ยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออมันเป็นเพราะดินใช่ไหม
ดูแลประคบประหงม ใช่ค่ะดินมันยังไม่ได้
ทีนี้เราต้องปรุงดินก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้นมะพร้าวนี่ก็ยังไม่โตนะครับ ปีนี้ไม่โตปีหน้าไม่แน่นะ มีคนมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วชมมันเรื่อยๆแล้วมันก็โตเอง แล้วเห็นฟางก้อนนี่มาคลุมโดยเฉพาะบ่ครับ
ค่ะก็ พอเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะเอาฟางมาคลุมอะค่ะ
ครับ
เพื่อ คลุมหน้าดินไม่ให้น้ำมันระเหย แต่ตอนนี้ก็คือยังคลุมไม่เสร็จนะคะก็ทยอยทำไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆเนาะ คนเดียว เพราะว่าไม่มีตัวช่วยนะครับแฟนไปทำงานอยู่กรุงเทพถ้าเกิดเราทำงานทั้งคู่เราก็ไม่ได้จุดนี้ แต่ถ้าเราแบ่งเวลาแบ่งคนออกมาใช่ไหม มาทำรอก่อนตัวนี้คุมมาเรื่อยเนาะ
ค่ะ
มันก็จะได้สองอย่างก็คือหนึ่งได้ตังค์มาด้วยสองคนอยู่บ้านก็ได้มีงานทำก็คือปลูกต้นไม้รอ แล้วก็ปลูกพืชผักที่เรากินรอ โอ้ระบบสายน้ำนี่สุดยอดเลย รวมสายน้ำด้วยป่ะครับถึงหมดไป20,000 กว่า
ไม่ค่ะสายน้ำต่างหาก
ต่างหากก็ตก
สายน้ำก็คือเพิ่งมาทำ
อ๋อครับ
ได้เพิ่งได้
ท่อ PE ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนที่แบ่งปลูกบ่หรือปลูกเอง ปลูกถั่วปลูกอะไรนี่ครับ
ค่ะก็คือตรงนี้ก็จะ ให้พ่อ
ครับ
ให้พ่อ มาปลูกอะค่ะเพราะว่าพ่อจะได้แบบว่า จากที่เขาไม่ค่อยชอบที่เราขุดโคกหนองนาเขาจะได้มีส่วนร่วม
อ๋อตอนคุณใหม่ๆเนี่ยพ่อไม่เห็นด้วยบ่
ไม่มีใครเห็นสักคนค่ะ
พ่อตัวเองใช่ไหมหรือว่าพ่อแฟนอ๋อครับอันนี้เป็นที่ซื้อหรือที่มรดก
พ่อตัวเองค่ะ ที่ซื้อค่ะ
ซื้อจากญาติพี่น้องกันนี่บ่หรือไงอ๋อครับ
ใช่ค่ะเป็นที่ซื้อจากญาติพี่น้องกันค่ะ
แต่ว่ามาขุดแบบนี้พ่อก็ยังไม่ชอบ ไม่เห็นด้วย
ไม่ค่ะ
ทีนี้พ่อมาเห็นเราปลูกเราทำนี่พ่อว่ายังไงบ้างตอนแรกๆนี่
ก็ไม่ชอบอะค่ะ ก็คือ ไม่ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เราก็ดื้อเพราะเราชอบ มันเป็นอะไรที่แบบ ปลูกต้นไม้มันเป็นอะไรที่มันยั่งยืนอะค่ะ
ครับ
เราไม่ต้องทำบ่อยเหมือนนาเหมือนมันอะไรเงี้ย
ปลูกครั้งเดียวก็อยู่ได้เป็นร้อยๆปีก็มี
ปลูกครั้งเดียว ใช่ค่ะ
บางต้น50-60 ปียังไม่ตายเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พ่อเขาเข้าใจไหมตอนนี้ผ่านไปปีกว่านี่
ก็คือเราก็บอกว่า เราอาจจะขุดเพิ่มนะเพราะว่าเราจะลดการทำนา แต่ว่า ก็ยังไม่ให้ ขนาดที่ของเรานะ แกก็ยังไม่ให้แกก็บอก
แกเป็นห่วงแกกลัวทำไม่ได้มั้งผมว่า
แกก็บอกว่าทำตรงนี้ให้ คือผ่านมาปีกว่าก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะแกก็พูดอย่างนี้ค่ะประมาณนี้
อ๋อครับ แต่ที่จริงมันก็มีอยู่นะเพราะเราปลูกต้นไม้ป่าเนาะ
ค่ะ
ไม้ป่ามันก็เห็นต้นไม้ก็คือต้นไม้ป่ามันจะโตช้าแต่ถ้าคนเข้าใจนะ เขาจะเข้าใจว่าต้นไม้โตช้าแต่เราปลูกอย่างอื่นไปก่อน ปลูกกินปลูกอยู่ปลูกกินไปเรื่อยกล้วยเกล้ยเพราะว่าดินมันเป็นดินก้นสระขุดขึ้นมาแล้วมาถมมันปรุงยากเนาะ
ค่ะ
มันต้องหนึ่งแหละมีฝุ่น มีขี้วัวขี้ควายอะไรมาใส่มีปุ๋ย ธรรมชาติแล้วก็ อะไรนะฟางกบ
ค่ะ
ตัดหญ้าถม มันถึงจะดูดีจะดินจะดีขึ้นเพราะดูแล้วดินมันเป็นดินก้นสระอันนี้เป็นโคกเป็นดินเก่าไหม
อันนี้เป็นดินเก่าค่ะอันนี้เป็นโพนค่ะ
โพนเก่าอ๋อถึงว่าดินมันออก ดำๆหน่อยแต่ตรงริมนั่นเป็นดินขอบสระเลยเนาะขอบบ่อเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ขอบบ่อหมดเลยค่ะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะก็คือตอนแรก ตัวเอง ตั้งเป้าก็คือวางแผนเอาไว้ว่าตรงนี้จะเป็นไม้ผลแต่ทีนี้คือปลูกไปแล้ว มันก็ปีหนึ่งแล้วก็มันยังไม่เห็นอะไรนะคะดูได้จากต้นกล้วยค่ะกล้วยหอม
อย่างนี้มันนี้ยังต้องใช้ระบบ ของพี่เปียก หรือของใครๆที่เขาทำเป็นระบบหลุมพอเพียง
ค่ะแต่ว่า ถูกค่ะแต่ว่าตัวเองคือกำลังไม่ถึง
ต้องอาศัยแรงเนาะ
อาศัยแรงขุดค่ะ
ต้อง โทรบอกแฟนบอกว่าลงมาขุดให้ก่อนค่อยไปหมักไว้ก่อน <laughs> อาศัยแรงแฟนที่อยู่กรุงเทพมาขุดลางานมาสัก2 วันมาเนี่ย
คือประมาณนี้คือ แฟนก็บ่นนะคะว่า ตัวเองกลับมาบ้านแทนที่จะได้พักผ่อนเนาะ
เออ
อันนี้ไม่กลับมาก็มาทำงาน
อ๋อ
กลับมามาทำงานอย่างเดียวไม่มีเวลาไปพักผ่อนอะไรเลยค่ะ คือยุ่งหนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าเดิม
อืม อืมแต่เขาก็อดทนอยู่
ค่ะ
อย่างนี้มาดูของพ่อที่ปลูกไว้ก็มีฟักทองมีอะไรแกใช้สารเคมีไหมครับนี่หรือยังไง เห็นแมลงเห็นแมงมาลงนะนี่แมง
ใช่
แมงเต่าทองมาลงนี่ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้ใช้ แต่คงจะใช้แบบสูตรชาวบ้านเรานั่นแหละเล็กน้อยๆ ไปดูถั่วกัน ก็ไปเป็นโพนเก่านะครับโพนหมายถึงว่าที่โคกนะครับที่โคกมันก็จะสวยหน่อย แต่ก็ได้เก็บกินเนาะ
ค่ะ
พ่อได้เก็บกินแล้วก็เราก็ได้เก็บกินด้วย นี่ก็สวยดีนะครับนี่เป็นถั่วค้างไหม
ค่ะถูกค้างค่ะ
ค้างแต่ยังไม่ใส่ค้างเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ยังมี แมงครับมีแมลงเต่าทองครับบินอยู่นะครับแสดงว่าไม่ได้ใช้ยาสารเคมี อ่ะต้นนี้มาดูต้นไม้ตรงนี้ปลูกก่อนหรือปลูกหลังจากขุดหรือยังไงถึงโตกว่าเพื่อน
ต้นไม้ตรงนี้ปลูกก่อนค่ะ
ครับ
ก็เริ่มแรกจากการก็คือได้ที่นามาปุ๊บแล้วก็มาขุดสระ สี่เหลี่ยมเล็กๆค่ะ 4,500
ครับ
ก็ได้คันดินคันบ่อใช่ไหมคะเราก็มาปลูกต้นไม้ ก็เมื่อก่อนก็คือวัวก็จะลงในสระต้นไม้ก็จะเหลือบ้างไม่เหลือบ้างถ้าต้นที่เหลือก็จะ
วัวนี่วัวชาวบ้านหรือวัวเรา
หมดตัวเองค่ะ
อ๋อ <laughs> วัวมันร้อนมันลงสระมันกินน้ำ
ค่ะก็ ต้นไม้ที่มันทน <coughs> วัวทนอะไรได้มันก็จะโตประมาณนี้ค่ะ
กี่ปีนะตัวนี้ปลูกก่อน
ประมาณ3 ปีค่ะ
3 ปีก็ขนาดนี้ก็ อีก3 ปีข้างหน้าต้นเล็กๆก็จะโตขนาดนี้แหละครับอีก2 ปีข้างหน้าอันนี้เพิ่งปีแรกเนาะถ้าคนไม่เข้าใจอะไรปีกว่าๆไม่ได้อะไรเลยนะ ดูนะครับนี่ดูไว้เพราะว่าอันนี้ปีกว่าอันนี้3
ค่ะ
ปี อันนี้3 ปีมันก็โตขนาดนี้นะครับ3 ปีถึง4 ปี ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดสินที่ว่าปีกว่าไม่เห็นอะไรเลยก็ให้หยุดทำหรือว่าไม่ให้ทำต่อเนาะ มาฝั่งนี้สระนี้ตรงนี้เป็นปลาธรรมชาติเหมือนกันป่ะครับ
ค่ะปลาธรรมชาติเลยค่ะ
ครับ กี่ไร่ครับตรงนี้ที่ขุดเป็นโคกหนองนาเนี่ยกี่ไร่ประมาณกี่ไร่
ตรง น่าจะประมาณเกือบ3 ไร่ค่ะ2 ถึง 3 ไร่
ครับ แต่ว่าพื้นที่นา10 กว่าไร่
9 ไร่ค่ะ
ก็9 ไร่ ก็ยังมีหลงเหลือนะครับเป็นต้นกระเจี๊ยบแดง ที่ปลูกหว่านไว้หรือไม่ไม่ได้ปลูกนี่
หว่านไว้ค่ะ
หว่านไว้เกิด
ก็หว่านไว้หมดเลยค่ะ
ว้า เอา ฝากอะไรถึงพี่น้องมิตรสายเขียวหน่อย ว่ามาทำเกษตรนี่ คนทำยังไงเหมือนที่ว่าเราอยู่กรุงเทพคนหนึ่งเลย อยู่ทำงานคนหนึ่งแล้วมาอยู่บ้านคนหนึ่งนี่ฝากข้อคิดให้แง่คิดให้คนที่จะมาทำทีหลังเราหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากสำหรับคนที่จะมาทำเกษตรนะคะ การเกษตรไม่ได้โลกสวยเลยนะคะ เราต้องมีทุนส่วนหนึ่งแหละ สองก็คือใจรัก ก็คือเนี่ยทุกวันก็คือแดดแรงมากถ้าใจเราไม่รักไม่อะไรจริงเราไม่สามารถมาทำได้นะคะ
ครับ
เราต้องเตรียมความพร้อม ทั้งเรื่องทุนแล้วก็เรื่องแรงกายค่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือ ใจชอบ ด้วยอะค่ะ
ใจต้องมาก่อน
ใช่ค่ะใจต้องมาก่อน
ที่เหลือก็คือเงินตามมา
ค่ะเงินก็อาจจะเป็น คนอื่นคิดว่าอาจจะสำคัญแต่ว่า สำคัญที่สุดแต่มันไม่ได้ใช่สำคัญที่สุดนะคะ มันไม่ได้สำคัญที่สุดมันอยู่ที่ใจเรามากกว่าค่ะ
ครับ
เราจะเอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อรถหรือซื้ออะไรก็ได้ถ้าคนทั่วไป
ที่เรา มาซื้อที่ที่มาขุดนี่
ใช่ค่ะคนก็อาจจะบอกวิแกมีเงินมากมาขุดได้อะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่นะคะก็คือ เราคือก็คือเราอะมาปลูกมาขุดเพื่อให้มันแบบปลูกอยู่ปลูกกินให้เรามีอยู่มีกินอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่มาทำตรงนี้เอาไว้ ถ้าเราเงินไปซื้อรถ รถมันเก่าไปหน้านะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มันใหม่ไปหน้านะรถ เราก็ซ่อมบำรุงไปเรื่อย ได้ขับได้ขี่ก็จริงนะครับ แต่ว่ามาซื้อที่ไว้นี่ ที่นี่มีค่าไปหน้า มูลค่าเพิ่มไปเรื่อย แล้วต้นไม้ที่เราปลูก มันก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเราเอาดินเป็นธนาคาร เอาต้นไม้เป็นเงินออมไปในตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมสรุปก็คือง่ายๆ ก็คือ ถ้าใครจะมาทำตัวนี้ให้คิดให้ดี คิดให้ตรงให้ตกว่าเรามาอยู่แบบไหน แล้วอีกอย่างคืออย่ากลับมาพร้อมกัน ครับ
ค่ะถ้าเป็นไปได้ถ้า
ครับ
ทุนคุณยังไม่พร้อมก็อย่ากลับมาพร้อมกัน
ครับ เพราะว่ามันจะมีเหมือนอัลเตอร์ช็อคแบบย้ายแบบหนึ่งบางคนต้องกลับไปทำงานใหม่อีก
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า เราก็ลูกก็คือยังเล็กเราก็ต้องลูกก็ต้องใช้เงินนะคะ
ครับ
ค่ะเราก็ต้องยังมีค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะเราต้องมีปัจจัยข้างนอกอีกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ข่อยเงินบ่หลายแต่บ่อึดอยากอึดกิน ข่อยเงินบ่หลายแต่บ่อึดอยากอึดกิน เงินคำกำแก้วละเบิดแล้วกะจูลูมันสิเอาหยังมาสู่กับแนวอยากแนวกิน